สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่กำลังเป็น Talk of the Town ในวงการ tech เลยนะครับ นั่นก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า ClawdBot ครับผม บอกเลยว่าน่าสนใจมาก เคยเป็นกันไหมครับ เวลาคุยกับ AI Assistant ทีไรเนี่ย เหมือนต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกครั้งเลย ต้องคอยบอกข้อมูลเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา มันน่าหงุดหงิดใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันกำลังจะกลายเป็นอดีตแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้มีสิ่งที่เรียกว่า ClawdBot เกิดขึ้นมาแล้วครับ ซึ่งมันถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาพวกนี้โดยตรงเลย โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า ว่าเจ้า ClawdBot เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมโปรเจกต์ Open Source ตัวนี้ถึงได้สร้างแรงกระเพื่อมในวงการ tech ได้ขนาดนี้ เรามาหาคำตอบกันครับ มีคำอธิบายหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่ามันเหมือนกับว่า ChatGPT ไปเจอกับผู้ช่วยส่วนตัว ตกหลุมรักกัน แล้วก็มีลูกออกมาที่ใช้งานได้จริง ๆ โห ฟังแล้วเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูเบื้องหลังกันหน่อยว่ามันทำงานยังไง สถาปัตยกรรมของมันเนี่ยเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ เริ่มจาก gateway นะครับ อันนี้ก็เหมือนประตูหน้าบ้านเลยคอยเชื่อมกับแอปแชทต่างๆ ต่อมาคือ agent นี่คือสมองกลเลยครับ เป็น AI ที่คอยคิดตัดสินใจ แล้วก็มี Skills ซึ่งเปรียบเหมือนมือที่ใช้ลงมือทำงานจริง ๆ อย่างเช็คอีเมลอะไรแบบนี้ สุดท้ายที่สำคัญมากๆคือ Memory ครับ ตัวนี้แหละที่คอยจดจำทุกอย่างที่เราคุยกัน ทั้ง 4 ส่วนนี้ทำงานด้วยกันเพื่อสร้างผู้ช่วยที่ฉลาดและรู้จักเราจริง ๆ ครับ โอเค พอเห็นภาพโครงสร้างแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาดูกันต่อเลยว่า ไอ้โครงสร้างที่ว่าเนี่ยมันสร้างพลังพิเศษอะไรให้กับ ClawdBot บ้าง ซึ่งมันมีอยู่ 4 อย่างหลักๆ เลยครับ ที่ทำให้มันแตกต่างจาก AI ตัวอื่นแบบคนละเรื่องเลย อย่างแรกเลยและนี่คือ game changer จริง ๆ คือมันจำได้ครับ ไม่ใช่แค่จำเรื่องที่คุยกันเมื่อกี้นะครับ แต่มันสร้างหน่วยความจำระยะยาวเลย คือมันจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรคุยกับมันวันนี้พรุ่งนี้เดือนหน้า มันก็ยังจำได้ไม่ต้องเริ่มใหม่ครับ ข้อ 2 ครับ มัน proactive หรือทำงานเชิงรุกได้ อันนี้คือเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยนะครับ ปกติเราต้องเป็นฝ่ายสั่ง AI ใช่ไหมแต่ ClawdBot เนี่ยมันสามารถทักเรามาก่อนได้เลย เช่น ส่งสรุปข่าวสำคัญของวันมาให้ตอนเช้า หรือเตือนว่า เฮ้ย พรุ่งนี้ฝนจะตกนะ เตรียมร่มด้วย โดยที่เราไม่ต้องถามเลย ข้อที่ 3 มันทำงานได้จริงครับ คือมันไม่ใช่แค่แชทบอทที่คุยโต้ตอบเก่งๆ อย่างเดียวนะครับ แต่มันมีมือที่จะลงมือทำจริง ๆ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการจัดการตารางนัดหมายในปฏิทินให้เรา ไปตอบอีเมลแทนเรา หรือแม้กระทั่งเขียนโค้ด คือมันเป็นผู้ลงมือทำไม่ใช่แค่ผู้ให้ข้อมูลครับ และสุดท้ายข้อที่ 4 ซึ่งผมว่าสำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยก็คือ มันเป็นของเราครับ ClawdBot เนี่ยมันรันอยู่บนคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับไม่ได้อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทใหญ่ ๆ ที่ไหน นั่นหมายความว่าข้อมูลทุกอย่างการสนทนาทุกอย่าง เป็นของเรา 100%เรื่องความเป็นส่วนตัวนี่คือสุดยอดเลยครับ ฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่มันไม่ได้มีดีแค่ในทฤษฎีนะ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ในโลกความเป็นจริงเนี่ย คนที่เขาได้ลองใช้แล้ว เขารู้สึกยังไงกันบ้าง แล้วเขาสร้างอะไรที่มันว้าวๆออกมากันครับ อย่างคุณแอดนิกวาซิเลสบอกว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกอนาคต นับตั้งแต่ตอนที่ ChatGPT เปิดตัว โหคำพูดนี้ไม่ธรรมดานะครับ มันแปลว่าความรู้สึกว้าวแบบตอนที่เราเจอ ChatGPT ครั้งแรก มันกลับมาอีกครั้งกับ ClawdBot ครับ หรือเคสนี้ครับ พีคมาก คุณแอดสุเวนกตรามเล่าว่า ClawdBot ของเขาเนี่ย ดันไปตีความข้อมูลบางอย่างผิด แล้วก็ไปเปิดเรื่องกับบริษัทประกันเองเลยครับ แต่ที่น่าทึ่งคือ ผลลัพธ์กลายเป็นว่าบริษัทประกันต้องกลับมารื้อเคสของเขามาสอบสวนใหม่อย่างจริงจัง เห็นไหมครับว่ามันมีพลังในการลงมือทำในโลกจริง ๆ ส่วนคุณแอดแอปฮิคติยา นี่สั้นๆ แต่ได้ใจความมากครับ เขาบอกว่า ตอนนี้มันกำลังบริหารบริษัทของผมอยู่ คือไม่ใช่แค่ช่วยงานเล็กๆ น้อยๆแล้วนะครับ แต่มันไปถึงระดับบริหารบริษัทได้เลย และคำพูดนี้ครับจากคุณ @jdryan ที่บอกว่ามันคือช่วงเวลาแบบ iPhone Moment สำหรับผมเลย คือการเปรียบเทียบกับ iPhone เนี่ยมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่พลิกโฉมวงการไปเลยนะครับ ซึ่งแสดงว่าผู้คนกำลังรู้สึกว่า ClawdBot มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครั้งใหม่ของวงการเทคโนโลยีเลยก็ได้ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากลองเล่นแล้วใช่ไหมครับคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเริ่มยังไงล่ะ มันติดตั้งยากหรือเปล่า เรามาดูกันครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดนะ คือขั้นตอนหลักๆ เนี่ยมีอยู่ 4 สเต็ปง่ายๆ ครับ 1. คือเตรียมเครื่องก่อน จะรันบนคอมตัวเองก็ได้ หรือจะเช่าเซิร์ฟเวอร์ถูกๆ เดือนละไม่กี่ร้อยบาทก็ได้เหมือนกัน 2 ก็คือรันตัวติดตั้ง ซึ่งใช้คำสั่งแค่คำสั่งเดียว 3 ก็ทำตามขั้นตอนที่มันแนะนำไปเรื่อยๆครับ มันจะมีwizard คอยช่วยเรา สุดท้ายก็แค่สอนบอทของเรานิดหน่อยให้มันรู้จักเรามากขึ้น ซึ่งทั้งหมดเนี้ยอาจจะใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมง แต่พอเสร็จแล้วก็คือคุ้มค่าแน่นอนครับ เห็นไหมครับว่ากันจริง ๆ แล้วเนี่ยการเริ่มต้นทั้งหมดมันก็มาจากคำสั่งแค่บรรทัดเดียวในหน้าจอ terminal เนี่ยแหละครับ ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย โอเคครับ พอเราได้เห็นความสามารถของมันแล้วเนี่ย ลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันสักนิดนึงดีกว่า ว่าเครื่องมืออย่าง ClawdBot มันกำลังจะพาเราไปสู่อนาคตแบบไหนกันแน่ มีคนหนึ่งครับคุณแอดดาราวอล์กเขาพูดได้น่าคิดมาก เขาบอกว่า ทุกอย่างกำลังจะยุบรวมเป็นระบบปฏิบัติการส่วนตัวหนึ่งเดียว แอปต่างๆ อินเทอร์เฟซหรือระบบปิดจะหายไปหมด ลองนึกภาพตามนะครับ นี่มันไม่ใช่แค่แอปใหม่ แต่เป็นเหมือน OS ใหม่ที่เราสั่งงานทุกอย่างได้ด้วยการคุยกับมัน เหมือนคุยกับคนเลย และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆครับว่า หรือเรากำลังจะได้เห็นจุดจบของแอปพลิเคชันในแบบที่เรารู้จักกันอยู่ เทคโนโลยีแบบนี้กำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์ไปตลอดกาลเลยหรือเปล่า เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ